สวัสดีค่ะ พบกับช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หนูๆ ลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มเนาะ วันนี้เราจะมารีวิวการส่งน้องนกไปที่อำเภอเสาไห้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เราจะส่งมอบความสุขที่อำเภอเสาไห้ค่ะ นี่ค่ะห่อข้าวที่คุณตาเขาห่อให้หลานเขาค่ะ <laughs> มิลเลตค่ะ เอาไว้กินระหว่างทางค่ะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ จากอำเภอหนองแคไปอำเภอเสาไห้ก็ไม่ไกลค่ะ กี่กิโลก็ไม่รู้ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ เขาพาไปไหนก็ไป รู้เรื่องหรอกกิโลค่ะ นี่ค่ะห่อข้าวค่ะห่อข้าวห่อข้าวครับห่อข้าว <laughs> คุณตาเขากลัวหลานเขาอดค่ะท่านผู้ชมค่ะ พร้อมแล้วออกเดินทางกันเถอะค่ะ เราจะไปอำเภอเสาไห้ค่ะ แถวแถวโรงเรียนเสาไห้นั่นแหละค่ะ ไปค่ะ let's go ท่านผู้ชมค่ะ นี่แหละเขาเรียกตุ๊กตาหน้ารถของแท้ค่ะ เนี่ยแหละ ตุ๊กตาหน้ารถ <laughs> หมีภู <laughs> กับโปเกมอน อุ้ยเมื่อก่อนไล่จับโปเกมอนกันสนุกเลยค่ะ ขับรถไปอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ตื่นเต้นดี สวยไหมคะท่านผู้ชม น้องไม่ตื่นค่ะ แต่ก็จะตื่นเสียงพี่ปื้มเปิดเพลงดังค่ะ พี่ปื้มเขาเป็นวัยรุ่นเนาะเขาจะเปิดเพลงแบบ โจ๊ะโจ๊ะแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ น้องน้องก็จะตื่นตื่นหน่อยค่ะ แต่ไม่หนาวแอร์นะคะ เพราะว่ายายปิดแอร์ยายกลัวหลานยายหนาวค่ะท่านผู้ชม ก็จากนี้ไปก็ถึงเสาไห้ก็ประมาณ 20 โลค่ะท่านผู้ชม กินลมชมวิวไประหว่างทางค่ะ อีหนูเขาไม่เคยออกมาข้างนอกเขาก็จะตื่นตื่น ตื่นเต้น ตื่นเต้นมองดูสิมองตื่นเต้นครับ ก็ใกล้ๆเราก็ไปส่งนะคะ เขาแค่ออกค่าน้ำมันให้เราค่ะท่านผู้ชมค่ะ นกบ้านน้องปื้มเชื่องเชื่องค่ะเชื่อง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 แข็งแรงนะคะ สวยค่ะสวยแข็งแรงโอ้เตะบอลเขาโกเจ้าของแน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะ เชื่องบอ เชื่องค่ะ ดูเขาเล่นกับคุณตาเขา อาการที่จะได้ไปอยู่บ้านใหม่นี่เราก็สแกนน้อยหนึ่งนะคะ ก็รับรองได้ค่ะว่าได้บ้านที่อบอุ่นแน่นอนค่ะ ก็เราก็นัดรับนะคะที่ แถวแถวอำเภอเสาไห้แถวแถวโรงเรียนเสาไห้ค่ะ เสาไห้วิทยาเนาะนัดรับแถวแถวนั้นนะคะ ก็ทางก็จะขรุขระน้อยหนึ่ง ไอ้หนูเขาก็ไม่เคยออกมาเขาก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะ สวยๆอ้วนๆอ่ะอ้วนพี่ตุ๊พี่ตุ้ยเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็วัยนี้ก็ยังป้อนเสริมอยู่นะคะ ยังป้อนเสริมอยู่ เพราะว่า ก็เดือนกว่าเองค่ะ เดือนกี่วันก็ไม่รู้ค่ะเนี่ย จำไม่ได้แล้ว <laughs> พี่ชายเขาเปิดเพลงดังค่ะ น้องเขาก็เลยค่อนข้างจะตื่นหน่อยค่ะ เราจะไปหลีก็ไม่ได้นะคะ เขาไม่ให้หลีค่ะ เจ้านายที่อยู่ข้างหลังนะคะ เขาไม่ให้หลีเพลงค่ะ เชื่องค่ะ รับรองว่าเจ้าของถูกใจแน่นอนค่ะ นกบ้านน้องปลื้มก็คือกินอิ่มนอนอุ่นนะคะ ใส่ใจห่วงใยดูแลกินอิ่มนอนอุ่นค่ะ คือสโลแกนนกบ้านน้องปลื้มนะคะ การที่จะได้ไปอยู่บ้านใครบ้านใครนี่ค่ะ ก็ คุณตาเขาก็สแกนเรียบร้อยค่ะ หายห่วงค่ะ รับรองค่ะ รักนก คนรักนกจริงๆเท่านั้นที่เข้าใจค่ะ เรายินดีพร้อมส่งนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นกบ้านน้องปลื้มเชื่องเชื่อง น่ารักน่ารัก ใกล้ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม นู่นมาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว ก็นัดรับค่ะหน้าเกษตร เกษตรอำเภอเสาไห้ แป๊บเดียวเองค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไม่ใกล้ไม่ไกล ถ้าคนเคยมาประจำก็จะรู้ว่ามันไม่ไกลค่ะ แต่ถ้าคนนานๆมาหรือว่าไม่เคยมาก็จะบอกโอ๊ยไกลจังเลย เส้นทางนี้เราก็มาบ่อยค่ะ ตอนมาฉีดวัคซีนเราก็มาฉีดที่นี่แหละค่ะ โรงเรียนเสาไห้วิทยานี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตาคุยนานสงสัยคุณตาก็นั่นแหละค่ะ บอกวิธีแนะนำวิธีการเลี้ยงดู เป็นยังไง ทำยังไง ประมาณนี้แหละค่ะ เขาห่วงหลานเขาค่ะ ห่วง <laughs> คนรักนกก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ต้องเข้าใจคนรักนกนะคะท่านผู้ชมค่ะ เราก็จะบอกนกเรามีนิสัยอย่างนี้อย่างนี้นะ ติดลม อย่าได้คุยจ้ะ <laughs> อย่าได้คุยจ้ะ คุยกันแล้วถูกคอค่ะท่านผู้ชมค่ะ คุยเรื่องนกอะคุยทั้งวันมันก็ไม่เบื่อค่ะสำหรับคนรักนกเนาะ <laughs> ก็ส่งนกเสร็จแล้วเราก็จะไปธุระต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ จะไปซื้อของใช้นิดๆหน่อยๆจ้า อันนี้ก็คือคลองระพีพัฒน์ค่ะคลองระพีพัฒน์นะคะ ก็ลอกคลอง แล้วก็ทำ แนวกั้นดิน กันดินพังค่ะ เพราะว่าถนนสายนี้ก็เป็นที่ รู้ๆกันอยู่ค่ะว่าถนนมันจะทรุดง่ายค่ะ10 ล้อก็วิ่งเยอะค่ะท่านผู้ชมเนี่ยแนวกั้นเขาทำตลอดเส้นเลยค่ะ สำหรับ คลองระพีพัฒน์ก็รับน้ำมาจากน้ำแม่น้ำป่าสักนะคะท่านผู้ชม ก็ถ้าใครผ่านมาอำเภอหนองแคก็อย่าลืมมากราบไหว้ขอพร หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่ค่ะวัดหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ค่ะ มากราบไหว้บูชาขอพรท่านนะคะ ท่านศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอพรท่านถ้าได้สมปรารถนาก็อย่าลืมมาแก้บนท่านนะคะ ก็ชาวจังหวัดสระบุรีหรือ ที่อื่นๆก็ให้ความ เคารพนับถือสักการะบูชา นี่ค่ะ วัดหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ช่วงปีใหม่นี้คนจะเยอะเยอะมากค่ะเข้าแถวยาวเหยียดเลยค่ะเพื่อมารับปฏิทินนะคะ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ตำบลคชสิทธิ์นะคะอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะ นี่คือประตูน้ำเอกาทศรถค่ะเราจะชอบมาดูเวลาน้ำขึ้นค่ะช่วงนี้น้ำขึ้นน้ำเยอะๆค่ะเราจะมาดูน้ำค่ะ การปล่อยการระบายน้ำออกเนี่ยเราชอบมาดูค่ะแล้วก็ปลาเยอะมากๆเลยค่ะ โอ้ยช่วงมา 5-6 ปีก่อนกินปลาไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวนี้คนมาอยู่เยอะ ปลาไม่มีแล้วค่ะ ดับแนวหมดแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดู ขอบคุณที่เลือกนกบ้านน้องปลื้มไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวท่านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ